โอ้ย เพีย ใหม่ๆ สดๆ เลยพี่น้อง ไข่ตรงๆ ครับ เที่ยวนี้ นี่ครับ ไต่ง่อมแง้มง่อมแง้มอยู่ครับ สดๆ ได้กินปีละครั้งครับ ก้อยไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ห่อใส่ผักกระโดนเลย คักขนาด เอา โมม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อนครับ มาพบพ้อกับลุงอ้วนอีกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มากับอาหารชั้นสูงครับ ได้กินปีละครั้งครับพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงครับ โอ้ย เพีย ใหม่ๆ สดๆ เลยพี่น้อง ไข่ตรงๆ ครับ เที่ยวนี้ นี่ครับ ไต่ง่อมแง้มง่อมแง้มอยู่ครับ สดๆ เครื่องปรุงครับ มีน้ำปลาร้า มีหอมที่หั่นไว้ครับ แล้วก็ผงชูรส ข้าวคั่ว พริกป่นครับ แล้วก็น้ำปลา อันนี้คือชุดก้อยเนาะครับเนาะ ว้าว คุ้นหน้าคุ้นตากันดี อ่ะ ผงชูรสก่อน ใส่หลายแซ่บหลายครับ ผงนัว พริกป่นคั่วเอง ข้าวคั่วครับพี่น้อง ใส่ลงไป หยอดน้ำปลาร้าจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ หยอดนิดนึงนะครับ อย่าหลาย แล้วก็คนค่อยๆ พี่น้อง อย่าคนแฮงหลายเด้อ นี่ครับ นี่ก็หยุมใส่ครับ ผักหอมที่หั่นไว้พี่น้อง หอมแดงครับ อันนี้ลุงอ้วนมักเผ็ดก็ใส่ไปอีก อ่ะ คนเลย โอ้ย กินมาแล้วหอมห้วยห้วยเลยบัดนี้ โอ้นะ สีสัน อ่ะ ชิมมึงดู ได้การเลยพี่น้อง ไป มาแซมกัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อนครับ มาพบพ้อกับลุงอ้วนจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินแนวแซ่บแซ่บพี่น้อง ประจำปีครับ ปีละครั้งครับ ของสูงครับ ก้อยไข่มดแดงครับ บู๊ย ไข่ตรงๆ นะครับเที่ยวนี้ อ่ะ พี่น้องมา เดี๋ยวครับ มาเว้ย เมนูปีละครั้งพี่น้องเอ้ย
ว้าว
แล้วก็มีส้มผัก ส้มผักบัวกับผักกะหล่ำใส่กันครับ เอามาแกล้มนำ ขออนุญาตวางมุมนี้เนาะพี่น้อง มา แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ให้เก่าแล้วครับ พูดนะ อ่ะ แซ่บๆ กันพี่น้อง ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศเนาะครับเนาะ ผักกระโดนพี่น้อง ที่เด็ดเลยครับเนี่ย ผักกระโดน แล้วก็ผักเคียง คุ้นหน้าคุ้นตากันดี อ่ะ ลุงอ้วนบ่เว้าหลายแล้ว หิว ใส่เลยเนาะบัดนี้ ก้อยไข่มดแดง เมิดเท่านั้นพี่น้อง แซ่บ ส้มผัก วางนี่พี่น้องเนาะ เห็นไหมพี่น้อง ส้มผักบัว กับผักกะหล่ำครับ แซ่บ แมงวันก็ตามได้ดีพี่น้อง เอาเด้อพี่น้องเว้ย แตกเปาะแปะเปาะแปะในปากพี่น้อง โทษเอา ส้มผัก เข้าท่ากันพี่น้อง ผักบัว ผักกะหล่ำด้วยกัน ลูกโดด จวดจ้าด มื้อนี้โชคดีพี่น้อง ได้ผักกระโดนมา ยอดกำลังงามๆ ครับ ใส่กับก้อยไข่มดแดง หมดเท่านั้น โอ้ จวดจ้าดพี่น้อง เนาะพี่น้อง เมี่ยงผักกระโดน ใส่ไข่มดแดง ผักกระโดนงามๆ พี่น้อง ห่อเลยครับ ปึ๊บ ขออนุญาตขออภัยพี่น้องเด้อครับ อาจสิเลอะเล็กน้อย นี่พี่น้อง ห่อใส่ผักกระโดนเลย คักขนาด เอา โมม แซ่บอีหลี ส้มผักพี่น้อง ครับ อร่อยมากมาย ผักกระโดนคุ้ยเลย ผักแพวหอมๆ โอ้ แซ่บพี่น้อง เริ่มตึงๆ แล้ว เมื่อพี่น้อง ส้มผักกะคัก หอมพี่น้อง แซ่บขนาดครับ กับเมนูก้อยไข่มดแดง หรือว่าอาหารชั้นสูงครับ ได้กินปีละครั้งครับพี่น้อง รสชาติกะมันๆ ครับพี่น้อง เวลาเคี้ยวไปแตกป๊อปแปะป๊อปแปะในปาก ผสมกับเครื่องก้อยเฮานี่ครับ พริก ข้าวคั่ว หัวหอม เข้ากันคักครับ หอม คันคนมักเผ็ดจักหน่อยก็เพิ่มลูกโดดนะครับ คันคนมักเปรี้ยวก็เอาบักนาวมาบีบใส่ครับ ปกติมันจะมีมดส้มครับ สิออกเปรี้ยวๆ เพิ่นสิก้อยรวมกันเลย ก็มากินกับส้มผักครับ ถือว่าสุดยอด สุดท้ายท้ายสุดกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะครับเนาะ ฮักกันแพงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ลุงอ้วนได้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากลากันด้วยบรรยากาศดีๆ จังซี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน